ขอเป็นกำลังใจกับนะคะทั้งสี่ท่านด้วยนะคะน้องญาญ่านะน้องต่อนะคะน้องก้าวน้องญาญ่านะคะถัดไปค่ะ
ค่ะก็จริงๆชอบ Hello Kitty มาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังชอบอยู่ เป็นอะไรที่เหมาะสำหรับทุกวัยเลยค่ะ มีใครในตรงนี้ชอบ Hello Kitty บ้างไหมคะ เอ๊ะเห็นมี ที่คาดผมน่ารักมากใช่ค่ะก็เชื่อว่าเป็นอะไรที่เหมาะสำหรับทุกวัย ทุกคนสามารถมีความสุขกับ Hello Kitty ได้
ค่ะตัวนี้อะไรเอ่ยคะ น้องญาญ่านะน้องกันน้องก้าวน้องต่อด้วยนะคะซึ่งเราจะมีการนับถอยหลังในการเปิดตัว Hello Kitty Fairy Tale อย่างเป็นทางการค่ะ เอาละค่ะนะคะเอาละค่ะหลบพุกันให้ดีนะจ๊ะนักข่าวจ๋านะคะเราจะ นับถอยหลังนะคะการเปิดตัว Hello Kitty Fairy Tale by McDonald's อย่างเป็นทางการที่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เป็นตบมือด้วยค่ะ มาแล้วและนี่นะคะข้างหลังนะคะและนี่และนี่ และนี่คือการเปิดตัว Hello Kitty Fairy Tale อย่างเป็นทางการค่ะ นะคะ เดี๋ยวว่าจะให้รีบค่ะจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้แน่นอนค่ะ นะคะ เอาละค่ะขอเชิญทั้งห้าท่านร่วมถ่ายรูปสักครู่หนึ่งนะคะ